สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยายจ๋าจะมาเล่าประสบการณ์จริงเนาะกับการเขาเรียกว่าหวิดความตายมาสองรอบนะคะ ในชีวิตของยายจ๋าเนาะสมัยก่อนนะคะยายจ๋าเคยคิดฆ่าตัวตายนะ จริงๆอ่าตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่เนาะทั้งครอบครัวด้วยหลายๆอย่างเนาะมันผจญกันนะคะยายจ๋าเคยตัดสินใจนะคะเหล้าสี่สิบเนาะขวดเล็กกับขวดนึงคือพอซื้อปั๊บยกทั้งขวดเลยนะคะ ทั้งน้ำตาแล้วขับรถจากไร่เข้าบ้านนะคะ ก็คิดแค่ว่าเรารู้สึกว่าเออ ถ้าเราตายไปมันอาจจะดีขึ้นในชีวิตเนาะ ขับรถมาถ้าเราหักคอลงเหวมันก็น่าจะจบไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะภาษาเมาด้วยนะฤทธิ์โมโหด้วยฤทธิ์โกรธด้วยนะคะตอนนั้น แต่พอวิบหนึ่งอ่าเราดึงสติคืนได้ เราก็ขับรถผ่านไปก็ทั้งน้ำตานะคะแต่วันนั้นก็เหมือนการวัดใจในชีวิตของเรา อ่าคล้ายๆว่าพระเจ้าเขาอาจจะบอกเออเธออยากตายเหรอเดี๋ยวจะลองให้ดูเขาว่าอย่างนั้นเนาะอันนี้คิดเองนะคะพอขับรถมาเรื่อยๆพอเข้าหมู่บ้าน นะคะ อ่ามอเตอร์ไซค์ยายจ๋าน่ะล้อรถเก่าๆเนาะมันตกล่องขี้โคลนนะคะแล้วทีนี้เราก็หลอนเร่งหรือหลอนกำเบรกอะไรไม่รู้เนาะตอนค่ำแล้วนะคะ ก็เลยหัวทิ่มแล้วพุ่งฉลิวลงเนินเข้าไปกอไผ่เลยนะดีนะคะหน้าไม่เสียโสมไม่รู้นะรู้จักล้มอยู่นะ <laughs> เออนึกแล้วก็ชีวิตเนาะ อ่าตรงเนี้ยถลอกหมดเลยนะคะแถบไปหมดเลยแล้วก็ถึงข้างนึงแล้วก็อ่าหลังเท้าอ่ะอ่าไผ่เขาจะเสียบอ่าเกือบทะลุเลยนะอืมแล้วในตอนนั้นนะอ่า เวลานั้นเลยความรู้สึกคล้ายๆว่าเราจะตายอ่ะ ตัวเราเนี่ยตัวยายจ๋าเองเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองทุรนทุรายรู้สึกแบบเสดิร์ดเรียกคนช่วยในใจคือเหมือนกับทุรนทุรายมากๆนะมานึกถึงนะคะแล้วทีนี้อ่าคนในหมู่บ้านเขาก็วิ่งมาดูเนาะเขาบอกว่ายายจ๋านี่นิ่งไปเลยเนาะหน้าหัวหัวสุบเข้าไปกอไผ่ <laughs> เกือบเสียโสมนะคะนิ่งไปเลยแล้วเขาจับเราเขย่า แล้วเขาจับเราเขย่าแต่เราไม่ดิ้นเลยเรานิ่งสนิททีนี้อ่าพอเราเราแต่ว่าเรานั้นนะหัวใจเรานั้นรู้สึกว่ามันสะเดิดมันร้องต้องการช่วยเหลือเหมือนคล้ายน้ำตาเราไหลเหมือนเราสั่นคือช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยฉันไม่อยากตายอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นความรู้สึกจริงๆจากตัวเองเลยนะนั่นแหละที่ยายจ๋าบอกว่าในนาทีสุดท้ายที่จะตายอ่ะคนเราไม่มีใครอยากตายนะมันเป็นความกลัวในตัวเองเลยนะมันเป็นความรู้สึกทีนี้พอเขาเขย่าแล้วมันหายจุกเนาะพอเราสะเดิดขึ้นอ่ะ มันฮือขึ้นนะโดดกอดเขาแล้วกรีดออกมาอย่างดังกอดคนที่เขย่าเราอย่างแน่นแบบสั่น เลยนะน้องเขาบอกว่ายายจ๋ากอดเขาแน่นมากสั่นนะร้องไห้แล้วก็น็อกไปอีกทีแล้วเขาก็เอาส่งโรงพยาบาลนะคะ พอไปโรงพยาบาลกลับมา เนาะเขาก็เอาไม้ที่ขาออกเห็นเลยว่ามันเป็นรูเลยนะตอนนั้นนะพอมาคิดดูในชีวิตคนเราเนี่ยถ้ามาเปรียบเทียบหลายๆคนฆ่าตัวตายเนาะตอนความคิดความท้อความนอยความเศร้าตอนนั้นนะมันมีโอกาสนะคะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือหัวใจเราเนาะหัวใจเรานี่แหละที่น่ากลัวที่สุดนะคะพอเวลามันวิดเดียวเนี่ยถ้าเราดึงตัวเองกลับไม่ได้ดึงสติตัวเองกลับไม่ได้เนี่ยมันไปจริงๆนะคะเพราะยายจ๋าก็อยู่จุดนั้นมาเนาะแต่หลังจากที่วันนั้นเป็นต้นมายายจ๋าไม่เคยคิดทำร้ายตัวเองอีกเลยนะคะมีแต่เดินหน้าเนาะชีวิตตายนะมันง่ายนะแต่เกิดเนี่ยมันยากนะยายจ๋าว่านะคะเพราะวันนั้นเป็นวันที่มีความรู้สึกที่ไม่เคยลืมเป็นความกลัวที่น่ากลัวเยือกเย็นไม่มีใครได้ยินเสียงเรา อ่าไม่มีใครที่จะช่วยเราได้เลย แล้วมานึกเสียใจกับตัวเองมากๆกับสิ่งที่ทำนะคะ เออพอหลังจากที่รักษาตัวอยู่มีคนดูแลพ่อแม่หันเข้ามาหาดูแลให้กำลังใจเราก็ถึงมานึกว่าเออการน้อยใจหรือว่าการเจอปัญหาแล้วมันรวมเข้าหากันความคิดของเราคนเดียวมันมีสิทธิ์ตัดชีวิตของเราได้เรายิ่งมารู้จักกับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนที่ได้คำว่าได้ข่าวว่า ฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยนาทีสุดท้ายตรงนั้นน่ะเขาก็อาจจะรู้สึกเหมือนยายจ๋าแต่เขาดึงกลับมาไม่ได้แล้วนะคะวันนั้นยายจ๋าบอกตัวเองเลยว่ายายจ๋าไม่ตายยายจ๋าขอทำความดีต่อไปนะคะอันนี้เป็นครั้งแรกเนาะผ่านพ้นไปเนาะอ่าสี่ปีที่แล้วนะคะสี่ปีที่แล้วอ่าตอนลูกสาวยายจ๋าจำวันที่ได้ด้วยนะคะไปเมืองไทยเนาะลูกสาวยายจ๋าอ่ายี่สิบเอ็ดปีนะคะลูกชายเนี่ยสิบเอ็ดเดือนเนาะยายจ๋าก็ไปบ้านแล้ววันนั้นเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมเป็นวันเกิดของลูกสาวมันแปลกมันเป็นอะไรที่วุ่นวายคล้ายๆเด็กๆเขาจะไปกิน อ่าบาร์บีคิวอ่าหมูกระทะที่เพชรบูรณ์นะคะแล้วทีนี้เราก็เตรียมตัวกันน้องสาวก็วุ่นๆเนาะน้องเขยก็ฝรั่งนะคะวุ่นๆรอกันเร่งกันนะ น้องชายก็ยังไม่มาเด็กๆก็จะรอขึ้นรถกับน้องชายนะคะพอทีนี้น้องสาวก็เร่งจะไปซื้อของก็เลยจะเอายายไปด้วยเนาะยายสองยายแล้วเขาบอกว่าเออเดี๋ยวจะเอายายไปไว้ที่บ้านอ่าไว้ที่ร้านก่อนแล้วเขาจะไปซื้อของเรามีความรู้สึกว่าเออแม่เราจะไปนั่งอยู่ตรงนั้นได้ยังไงนะคะ เราก็เลยตัดสินใจไปกับน้องสาวเนาะ ก็ตอนนั้นก็มียายสาม อ่ายายสองนะคะหลานด้วยทั้งหมดเจ็ดคนใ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 นรถยายจ๋านั่งหน้าไม่ได้รัดเข็มขัดนะคะอ่าน้องเขยฝรั่งเป็นคนขับรถแกก็ไม่ได้ขับรถเร็วอะไรนะ แต่ก่อนที่จะขึ้น รถ หน้าบ้านยายจ๋าไอ้ที่วุ่นวุ่นใจเราก็วุ่นวายอยากขึ้นอยากไปกับน้องหรืออยากรอน้องชายความรู้สึกไม่อยากไปแต่ก็ห่วงแม่นะคะอยู่ดีๆมีผีเสื้อนะคะตัวใหญ่ที่ยายจ๋าไม่เคยเห็นเลยผีเสื้อตัวสีม่วงนะคะ บินวนหัวยายจ๋า วนหัวแล้วใหญ่มากวนแล้ววนอีกยายจ๋าก็บอกว่าเออ มาไปกินหมูกระทะด้วยกันนะ ยายจ๋ามีอยู่อย่างหนึ่งนะคะเอาออกนอกเรื่องหน่อยเนาะคล้ายๆว่าความรู้สึกหรือเซนส์หรือมีอะไรอย่างเงี้ย มันมีอะไรที่คอยเตือนอยู่เสมอ แล้ววันนั้นยายจ๋าก็พูดว่าไปด้วยกันเนอะวันนี้ไปกินวันเกิดหลานเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปด้วยกันไปกินหมูกระทะ เราก็พูดลอยไปอย่างนั้นอ่ะพอพอพูดลอยพอเราพูดปั๊บชวนปั๊บเขาก็บินออกไปเลยนะคะออกจากใต้ชายคาบ้านยายจ๋าออกไปเลยนะ มันเป็นผีเสื้อที่ใหญ่มากคิดว่ากางเต็มมือเลยนะเป็นสีม่วงคล้ายๆเขา ถามยายเขาบอกว่าเป็นผีเสื้อต้นกระท้อน แล้วยายจ๋าไม่เคยเห็นก็เพิ่งเห็นวันนั้นนะคะแล้วก็เราก็ไม่ได้ถ่ายรูปอะไรไว้เนาะแปลกนะคะมันอาจจะเป็นจุดหนึ่งเนาะพอเราขึ้นรถไปนะคะก็ไปช้าๆเนาะยายจ๋าลูกสิบเอ็ดเดือนเราก็อุ้มรัดหน้าอกไว้ธรรมดาอยู่ข้างหน้านะคะแล้วทีนี้พอเราขึ้นเนินเนาะเขาทางออกจากบ้านยายจ๋าก็สูงนะคะ ขึ้นเนินมามาเรื่อยๆฝรั่งเขาก็ไปช้าๆเพราะเขาเห็นว่าเราไม่ได้รัดเข็มขัดแกบอกอ่าตั้งพอหลังอุบัติเหตุแล้วอะเนาะแกบอกว่าเอ้ย ยายจ๋าไม่รัดเข็มขัดแต่ตอนเราที่นั่งอ่ะก็ไม่ได้พูดอะไรก็ไม่ได้บอกเราว่าเออรัดเข็มขัดนะอะไรนะเนาะพอขึ้นเนินไปนะคะ ขึ้นเนินไปเราก็ไปช้าๆแต่ทีนี้มีขี้เมาขับรถมาอีกข้างหนึ่งเนินหนึ่งมันเป็นระยะเนินสองเนินขึ้นมาอย่างนี้คนขี้เมาเขาไม่ได้อยู่ในแถบเขานะคะเขาอยู่แถบเราเขาอยู่แถบเราเต็มๆเลย อ่าพอพ้นเนินของเราไปช้าๆพอเห็นเขาเราแต่ของเขามันพุ่งมามันเป็นรถอย่างใหญ่กว่าเราของเราเป็นกระบะอย่างต่ำนะคะทีนี้ตอนที่เรามองเห็นเราอ้าปากยายจ๋าเป็นอย่างนี้เลยนะ ถ้าตายก็คงไม่ได้พูดอะไรนะคะคงจะไม่มีเสียงคงค้างไปเลยทีนี้ยายจ๋าความรู้สึกตอนนั้นคือกดลูกออกอ่า ลงหน้าอกคือกดหน้าลูกอ่ายายจ๋าแขวน อ่าหลวงพ่อยายจ๋าแขวนเสด็จปู่เนาะอ่ารอห้านะคะจะแขวนตลอดนะคะสมัยก่อนกดหน้าลูกจนเป็นรอยหลวงปู่ใส่หน้าอก แล้วเชื่อไหมอ่ะพี่น้องจ๋าเชื่อไหมว่า รถกระแทกรถพอพุ่งขึ้นมา เราไม่ได้คิดถึงอะไรหรอกเราอ้าปากค้างถ้าตายก็คงจะท่านั้นนะ กดหน้าลูกลงรถกระแทกขึ้นแล้วรถมันหลอนหัก ล้อเขาอะขึ้นข้างหนึ่งแล้วกระแทกทางคนขับรถกระเด็นข้ามรถเราไป อันเนี้ยเป็นจุดที่ สั่นนะรถข้ามแล้วพูดแล้วยังสั่น รถข้ามแล้วนะเรายังกลัวละ ค้างแต่สิ่งหนึ่งที่ยายจ๋าอยากบอกว่าวันนั้นยายจ๋าไม่ได้รัดเข็มขัดแล้วรถกระแทกแรงมากคนขับรถเนี่ยแกก็เจ็บเนาะกระแทกอาศอกแตก อ่าเจ็บตรงนี้เพราะไอ้ตรงกระจกตรงข้างเนี่ยกระแทกไปเลยแล้วข้ามไปด้านโน้นนะคะยายข้างหลังก็แค่แค่ยอกนะ ยายจ๋าเหมือนหินนะคะเหมือนหินทับยายจ๋า ทับแบบแน่นลงมาอ่าข้างหลัง เหมือนความรู้สึกยายตัวยายจ๋าไม่ได้ขยับเลย ไม่ได้กระแทกไปชนอะไรเลยอันนี้พูดจากความรู้สึกนะคะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อว่ายายจ๋ามีสิ่งที่ช่วยเหลือยายจ๋าอยู่วันนั้นนะคะเออ มันทับให้ยายจ๋าแน่นกลับมา แล้วพอตั้งสติได้จับลูกนะกดลูกตัวเล็กลูกชายยายจ๋าเพิ่งจะสิบเอ็ดเดือนนะคะ ขาเขาก็เหวี่ยง ไปกระแทกเหลี่ยมรถนิดนึงแต่ตัวเขาไม่เป็นอะไรช่วงนั้นกำลังเดินแล้วเขาก็หยุดเดินไปเลยนะคะในเวลานั้น ยายจ๋าอึ้งมากๆคือเหมือนเรา พ้นความตายความรู้สึกพอวันนั้นเราบอกตัวเองเลยนะพอรู้สึกตัวขึ้นตั้งสติได้จับลูกกอดลูกลูกไม่ได้เป็นอะไรแกก็ร้องจ้าขึ้นเพราะเจ็บขาเขาจะเหวี่ยงไปถูก แต่ยายจ๋าขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณสิ่งที่ยายจ๋ารู้สึกว่าคุ้มครองนะคะทุกคนในนั้นพอรถเราเรานิ่งเราไปช้าเราจอดแต่รถนั้นกลับข้ามไปทางนู้นแต่เขาก็ไม่ได้อ่าเจ็บมากมายเนาะก็แค่แตกไปตามนั้นไม่มีใครตายนะคะวันนั้น แล้วความรู้สึกว่าวันนั้นจ๋าพูดกับตัวเองเลยนะ พูดกับตัวเองเลยนะว่าถ้าวันนี้ยายจ๋าไม่ตาย ขอบคุณนะคะพูดความรู้สึกตรงนั้นเลยว่า จากวันนี้ไปยายจ๋าจะสร้างแต่ความดี เนาะทำเท่าที่ยายจ๋าทำได้ในแบบของยายจ๋า สารภาพนะ ความตายมันหวิดอยู่กับเราทุกเมื่อ ถ้าเราไม่พ้นเขาเรียกไม่หวิดความตายเราจะไม่รู้สึกเลยกับสิ่งนั้น นะและคืนนั้นเป็นคืนอ่าพรุ่งถัดมามันก็จะเป็นวันเข้าพรรษาคืนนั้นยายจ๋าไม่ได้นอนทั้งคืนนะลุกขึ้นมาไหว้พระแผ่เมตตาขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณสิ่งที่คุ้มครองเราขอบคุณที่แม่เรายายที่นั่งข้างหลังก็ไม่เป็นอะไรนะคะคนที่เจ็บในรถเราก็จะมีแค่คนขับรถที่กระแทกกระจกมันมาเหวี่ยงมันไม่มาใกล้มาไกลเราเลยนะคะลูกชายที่ ขา กระแทกนิดนึงเขาก็ชะงักไม่เดินมาพาไปหาหมอเพราะเขาก็ไข้แตกเหมือนกันนะคะพอยายจ๋าลงกับพื้นยายจ๋าจับ เขาเรียกว่า อ่าดินเนาะแม่น้ำอ่าธรณีของเราขึ้นมาปะหัวปะลูกแล้วบอกว่าขอบคุณ ขอบคุณที่ผ่านพ้นความตายวันนั้นมาได้นะคะเพราะฉะนั้นเนาะสุดท้ายนี้ยายจ๋าอยากบอกทุกคนเลยว่าความตายแขวนอยู่กับทุกๆคนนะคะแขวนอยู่กับเราอย่าคิดทำร้ายตัวเองเลย อย่าคิดเลยนะคะเพราะนาทีสุดท้ายที่เราจะตายอ่ะ ถ้าเกิดเราดึงตัวเองกลับไม่ได้หรือว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ตัวเราที่จะเสียใจ เราอาจจะไม่เสียใจเพราะเราไม่รู้สึกแล้วนะคะแต่จะทำให้ครอบครัวคนที่เรารักเสียใจขนาดไหน นะคะเนาะ เนาะ วันนี้ยายจ๋าก็ไม่มีอะไรนะอยากเล่าถึงประสบการณ์เล่าถึงความสุขในตอนนั้นและวันนี้ยายจ๋าก็ยังขอบคุณนะคะขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณบารมีที่คุ้มครองเรา ดึงดูดให้เรามีพลังนะคะตั้งแต่วันนั้นมาเชื่อไหมยายจ๋ากลับมายายจ๋ากลัวมากๆการนั่งรถกับสามีนั่งรถกลัวแล้วไปไหนก็จะเสียววาบเสียววาบพอผ่านจากนั้นสักสักระยะหนึ่ง เรามาคิดเลยว่าเออเนาะคนเรามันก็อยู่กับความ ตายอยู่แล้วแต่ถ้าเรามัวแต่กลัวมันก็จะทำให้เราผวาตลอดเวลา อ่ะสู้อ่ะต้องกล้าและต้องเดินออกมาให้ได้นะคะอันมันก็เลยเป็นจุดหลอนให้ยายจ๋า แล้วก็ หลังจากนั้นพอทำใจได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาวันนี้เรายังมีโอกาสที่จะโชคดีเราก็ขอจงทำความดีต่อไปวันนี้เขาให้โอกาสเราแล้วเราเป็นคนใหม่นะคะจากนาทีวิกฤตของความตายที่เข้ามาเยือนเข้ามาใกล้ในตัวเราที่สุดแต่เราก็ผ่านพ้นไม่ได้นะคะตรงนี้เป็นจุดสำคัญมากๆเนาะ โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะอยากมาเล่าสู่กันฟังอยากมาเป็นอุทาหรณ์สอนใจที่ว่าใครที่คิดจะทำร้ายตัวเองอย่าทำร้ายตัวเองเลยนะคะรักตัวเองให้มากตัวเราคือคนสำคัญ ถ้าเราตายไม่มีใครตายกับเราเราเท่านั้นที่จะทรมานในนาทีที่เราดึงตัวเองกลับไม่ได้นะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดกระดิ่งเพื่อต้น รับชมคลิปใหม่ๆของยายจ๋าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ